เข้าวัดประตูเดียว
ครับสวัสดีครับ FC ทุก
ก็นั่นเรียกข่อยฝันแหม
เข้ามาคิวห้อง
ท่านนะครับ
อันฝันตั้งแต่วันที่
วันนี้ขอสัมภาษณ์เจ๊จินดาครับมาดูกันมาฟังกันนะครับ
มันอยาก ส่ง
3
FC
ข่าวข่าวเรียกปูห่อก็อย่าลงไข่ในของได้ยาเด้อปัจจัยเพิ่น
9 3 ยัง 98 938นะคะ
938
แมนกับ 46 แล้วก็ 78 ประมาณ
หลังจากห่อบูชาอุปคุ
3846 กับ 78
นี้นะคะ
938 46 แล้วก็ 78
อันนั้นเลขฝันแต่ว่าเลขมักตั้งหากค่ะ
ทำบุญข้าบ้าน
อ๋อ
อันนี้คือเลขฝันความฝัน
นะเพิ่นก็ซอยลง
อันนี้ก็เลขฝันเนาะ
ว่าจังไดเนี่ยเจ
ไข่ซอยลงของ
บ่จื้อเลยแม่ตาม
ของกันใหญ่อยู่แม่
จะพุ่นแล้วมันโดนแล้ว
แต่ว่าได้แต่ตัวเลขมาบ่
ไข่กันใหญ่อยู่
แมน
โอ้
ก็อาผมนี่มันไข่บ่ได้เพราะมัน
บัดนี้อันเลขมักนี่ก็คือ
อักมันจะลอก
มักศูนย์ค่ะ
งวดนี้บ่
มันบ่คือ
แมน
อันงวดนี้เด่นตัวใด
ของกับไข่ได้แม่
ค่อยนี่มักศูนย์
ศูนย์ศูนย์
วิ่งศูนย์เลย
ศูนย์กับหยังครับคิดว่า
เด่นศูนย์วิ่งศูนย์เลยบ่
แมนศูนย์ล่างอย่างเดียวค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ศูนย์ล่างอย่างเดียวแมันบ่ค่ะศูนย์ล่างอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม
แมน มักเลขศูนย์
ก็เจ้าว่าเลขเจจินดาเลขเจจินดาว่าย่างมาแต่ปากทางก็เลยเห็นเจก็เลยมาถามให้ท่านผู้ชมฟังว่ามันเป็นจังไดเลขตัวนี้
อยากถูกข้าซอยกันกับไปหาครูบาพระคุณเจ้าเพิ่นเด้อ เพิ่นมาเจ้าเพิ่นล่อแล้วบ่
เลขกันที่ฝัน
เพิ่นก็นั่งอยู่เบิ
มือวันที่มือเลขออกอะค่ะ
ดมื้อเบิดเว้น
ค่ะ
ลุกไปไสก็ลุกบ่ได้
แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะเด้อลูกเด้อเพิ่นว่า
ถ้าสิลุกก็ญาติโยมของอ้างอยู่
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าจังสั้น
เดี๋ยวเจฝันต้องงวดบ่
ปวดเหี่ยวก็ได้กันไว้
ฝันตั้งแต่มือคืนเลขออกอะค่ะมันเป็น 938
ปวดฉี่ก็ได้กันไว้ช่วยสิญาติโยมสิออก
กับ 46
9
938กับ
9
แล้วก็ 7มี78ไปนำนะคะ
4
มันบ่คือ
ค่ะ
คือฝันว่าเขียนในกระดาษแล้วมันย่อมมาแย่มนะคะ
โยมได้โยมมาแต่ไสก็โอ้ไปเหี่ยวได้ไกลๆ
ค่ะ
แต่ว่าในพอ
เพิ่น ออกจากบ่ได้
เมื่อคืนนี่เพิ่นมาบอกใหม่
เมื่อคืนนี่บ่ มาใหม่ๆสดๆเลยบ่บัดนี้
มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะเพิ่นบอกว่ามันบ่มันเปลี่ยนได้ลูกเพิ่นว่า
เลขเปลี่ยนแล้ว บอก
เพิ่นว่ามันสิมีศูนย์เพิ่นว่าจังซั่น
มีศูนย์กับหยังครับคิดว่า
อัน
ค่ะ
เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษ A4 เนาะ
ค่ะ
เพิ่นเขียนใส่08กับ09
08กับ 09
08 กับ 09โอ้ยตรงกันกับ
แม่น
ไปท่านคัดของเพิ่นก็สิ
ตัวเลขของพระอาจารย์
จ้า
อยู่ที่กับ
661
ข้างบนน่ะเพิ่นบอกว่าให้มานอนเอา
ด้านหน้าประตูทางเข้า ทิศตะวันออก
80 กับไอ้80 กับอีหยังก็เมื่อกี้
บ่ 08กับ 09
08 9 09
เพิ่นว่า
08 กับ 09
อืมครับ
แม่น
ตรงกันกับของพระอาจารย์661ที่เจ๊ตังลงไปนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นบอกว่าจังซั่นให้มึงไปซื้อตัวนี้เพิ่นว่าอีหยังมันก็เปลี่ยนไปแล้วเพิ่นว่าจังซี่เดี๋ยวนี้
เห็นแต่ใน
ค่ะ
จ้า
YouTube
ค่ะ
ครับ
ไม่ฉะนั้นก็ต้องเชื่อเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันมักนำก็ซื้อนะคะเด้อไม่ได้บังคับเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน
ค่ะ
ครับครับ
นะคะ
ค่ะเจ
จ้า
มากกับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง
อันนี้คือเพิ่นบอกมาก็เลยสิซื้อน้ำเพิ่นนะคะ
ทุกๆคน FC ที่เขามาเบิ่งมา
ค่ะ
จ้า
ส้มก็ได้
เพิ่นเข้าฝันเจก็เล่าให้ฟังค่ะท่าน
เจ๊ตังเจ๊
แม่นั่นก็เล่าให้
ผู้ชม
จินดาเพิ่นว่าจังซั่นล่ะ
ฟังแต่ว่าสามตัวน่ะให้มานอนฝันเอาโลดมึงน่ะเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> ก็เลยต้องเชื่อเพิ่น
เอาฝันกับฝันกันนะ
มึงไปซื้อไปก่อนโลดก็
ค่ะ
ฝันเอา
เชื่ออีพ่อค่ะก็เลยได้ไปซื้อก่อนมาหลายแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
จ้า
เจมีแฟนคลับเจหลายๆไหม
ครับครับ
จ้า
พระเจ้าก็ติดตามเพราะว่าโอ้ย
แม่นถ้ามากก็ซื้อจวดแล้วค่ะเราวิ่งวิ่งศูนย์ได้เงินค่ะคิดเอาดีๆแล้วค่ะเด้อวันจันทร์งวด
ค่ะ
มื้อนี้เจ๊แดงบ่มาติ
มังกรเนี่ย วันจันทร์งวดมังกรน่ะคือมันเป็น07เนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เพิ่นอาจสิมาบอกในๆก็ได้ว่ามันต้องมีศูนย์อีกแล้วลูกเพิ่นว่า
ศูนย์สิมาอีก
แม่นศูนย์สิมาอีก
แต่ว่ามาล่างหรือมาบนครับนี่คิดว่า
มาลางเลยค่ะเพราะว่าเพิ่
เพิ่นว่าล่าง
ล่าง
นเขียนให้ลาง
ล่างแน่นอนเลยเนาะ
สามตรงมานอนนี่แหละมึงฝันเอาเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
<laughs> ก็บ่คิว
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันสดๆร้อนๆ
ยานบ่คิวคือ
แม่น
เป็น
ปูเด้อติ
ฝันสดๆน่ะเห็นตัวนี้ล่ะค่ะสองตัว
ตัวนี้ละ
อ๋อ
นี้ล่ะค่ะ
อันตัวเก้าที่เจบอกคันไผอยากเอาไว้เป็นแนวทางก็
ครับครับ
แม่นก็แล้วแต่ค่ะมักเนาะอันนี้เพิ่นมาบอกใหม่เพิ่นว่ามันเปลี่ยนเพิ่นว่า
เอาไว้ ค่ะ ค่ะ แฟนคลับอันเจอแฟนคลับเมื่อวานนี่โอ้ยมักเลขตัวเลขเจจินดาเพิ่นว่าเลขเพิ่นนี่โอ้ย
แต่ว่า
จุดแค่ดอกไม้จุดเทียนได้แม่
เขาอีหลีแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นมาบอก
เบิ่งแน่
แต่มันอ่างแน่แต่เฮาก็
ใหม่ข้อยก็ตกใจคือกันเนาะข้อยก็ซื้อเบิดหลายแล้ว
อ๋อ มันเบิดหลายแล้วคือ
ค่ะ
ให้เพิ่นออกมาจากกันในห้องไป
ว่าเนาะ
เพิ่นบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในนี้
ไปไหว้เพิ่น
เพิ่นบอกมีการเปลี่ยนแปลง
ออกจากนี้ก็ไปหาปู่ใหญ่เฮา
ภูมิเจ้าที่เพิ่นบอกมาเนาะเจ
ก็บ่รู้ว่าเป็นไผเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าในความฝัน
ปู่ที่ดินเฮาพุ่นนะครับ
เพิ่นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเด้ลูกเพิ่นว่ามันสิมีศูนย์เพิ่นว่า
ลอตเตอรี่นะครับ ไปนั่งเป็นแผงคือเพิ่นได้ครับเด้อ
ค่ะ
เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษ A4 คำว่าล่างอย่างเดียวมึงสิเอาสามตัวมึงไปนอนเอาเพิ่นว่า
อาจารย์เพิ่นสิเห็น เพิ่นเขียนแล้วเมื่อเช้า
ศูนย์เนาะศูนย์มาก่อนเลยเนาะ
ศูนย์อย่างเดียว
ไปนั่งเพิ่นก็
เน้น
มา
ซื้อคือเก่า
ศูนย์เลยเนาะเจเนาะ
แม่นเน้นศูนย์มันว่า
ล่ะแม่
โอ้ค่ะ
ซั่น
คันหวยใต้ดินเฮ็ดคือจังหมู่เจ้านี่เพิ่นสิรวยอยู่เดิ
เจพิจารณาแต่ว่าเจตังก็ไปเห็นหลายสำนักศูนย์มีไหม
เพิ่นมาตั้งเพิ่นก็สิผู้ใดสิเอาเพิ่นก็สิ
ศูนย์เพิ่นบอกว่าศูนย์มันมาอีหลีเพิ่นว่าคือ
เลี้ยงแถวไปซื้อ
ค่ะ
กันกับงวดก่อนว่าเพิ่นเขียนให้93เนาะ
ค่ะ
พอ
เพิ่นก็บอกว่า
ทางเจ้านายเพิ่นก็บอกว่าจัดเป็นแถว
มัน 93เด้อลูก 93 92ให้มึงไปซื้อเอาเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็เขียนว่า08 09มึงไปซื้อเอามันสิมาอีหลีเพิ่นว่า
0809 เจเมื่อนี้เจให้ได้สัมภาษณ์ไปจักช่องระบบศูนย์นี่
0809
อัน
ระเบียบคือเพิ่นว่าน่ะ บ่มันห้ามดอกครับ
จักแม่นไผนักบ่จื่อ
แต่ว่ามีหลายคนมาเอาตัวเลขไปแล้วแม่นบ่
แม่นผู้ใดก็มาเอาคนงามไปเบิดแล้ว
ค่ะ
ถือว่าเพิ่นคือไป
คน
บ่ได้ท่านผู้
นั่ง
งามไปหลายคนแล้วนะ
ชมทุกคนต้องติดตามเพราะว่าตัวเลข
ขายได้
จ้า
เจเขานะ
เพื่อเราคือนางขาย
มั
มีคนติดตาม
ว่าดอกเพิ่นติด
นเลขวิ่ง
เจ๊จินดาเนาะ
ยาให้
ศูนย์แล้วค่ะแล้วคุณจะได้ตังค์ถ้าผู้ใดมักวิ่งนะคะเด้อ
ครับ
คุณต้องวิ่งศูนย์แล้วคุณจะได้ตังค์ใช่ไหมคะสำหรับงวดนี้
แม่น ศูนย์ล่างอย่างเดียวค่ะ
เป็นร่างอย่างเดียว
ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
และการรับชมนะคะ
ครับ โปรดพิจาร
ใครมักตัวใดก็ลองพิจารณา
มามักตัวใดก็ซื้อ
ณญาณในการ
เอาเนาะเจ
เอาค่ะ
รับชมนะครับ
จ้า
ค่ะเอาขอบคุณหลายๆค่ะเจ
ค่ะรวยๆนะคะจวดๆนะคะสาธุค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเจ๊ครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมแฟนคลับเจจินดากับผู้ใดเขามาติดตามรับชมกับตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงเด้
เจ๊จินดาเพิ่นให้มาแล้วนะครับเนาะเพิ่นฝันแล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าล่างอย่างเดียวว่าซั่น
ค่ะ
นำใจกระตาน้ำแม่บูชาดอกไม้ธูปเทียน
08กับ 09 สามตัวให้ไปฝันเอาว่าซั่นปู่เพิ่นว่าเจ๊จินดาเพิ่นบอกว่า
ตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
แต่ว่าก็สิแม่นบ่แม่นก็พิจารณาเบิ่ง
เจจินดานะคะ
ว่า ชอบก็เบิ่งติดตามเบิ่งเดี๋ยวมันแม่นของเราคันบ่แม่นก็ ถือว่าผ่าน ครับ
สายมานี่กะ สิเต็มวัดคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
อ๋อขอบคุณครับนี้เลยนะ
อันไหนคะป้า เอาเลยจ้า
เดี๋ยวเอาไปจากมันจะเข้ากัน
ครับ
ป้านอนอยู่นี่เลยบอกค่ะ
บ่ครับมาเมื่อเช้านี่กันนะครับ มาเมื่อเช้านี่แหละ ครับ ก็ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ เจ้จินดาเพิ่นให้ ฝันแล้ว เพิ่นฝันเมื่อคืนแล้วเพิ่นให้สัมภาษณ์แล้วเมื่อเช้านี่ เพิ่นว่า เพิ่นได้มาแล้ว08กับ09เนาะ จังใดก็ขอ เอาไปเสี่ยงไปหยังไปนี่เบิ่งไปฝันเบิ่งคันมันแม่นมันคิวก็ได้ คันบ่แม่นก็ถือว่าผ่านคันแม่นก็ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ครับเด้อ ญาติโยมก็มาทางอื่นทางไกลบ้านอื่นมันไกลก็มาหลายอยู่พอสมควร แต่ว่ามาทำบุญทำทาน กับวัดเพิ่นมาซอยเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงเนาะครับ ที่วัดกุดแห่ บ้านนานกหงส์อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรเฮา ครับสวัสดีครับแม่คือมาฮอดแต่เช้าแถมมื้อนี่แม่
ฮะ
คือมาฮอดแต่เช้าแถมมื้อนี่แม่
จักมื้อนี้มันคนบ่หลายปานใดเนาะใส่ห้องน้ำเพิ่นทางใด
ถ้าได้กินข้าวง่ายไปเหรอ
กินปั่นเนาะแน่แล้ว
นี่แม่อย่าพาเนี่ย
ทางนี้ที่ ใส่ลงทานเพิ่นมีบ่มื้อนี้
ลงท่านบ่ทันมีแต่ผมไปกินมาแล้วผมไปกินเยอะไปรับเศษพระอาจารย์
ติ ไปบ้านทางเฮาดิ
ไปรับเศษพระอาจารย์ ผมพี่น้องบ้านหนองสะป่า
ติ
ก็แม่อยู่หันแต่ว่าก็ย้ายจากขั้วมาก็อยู่อำเภอบ้านดุง
โอ้
ตั้งแต่ผมพันได้ไงพุ่นล่ะว่ามันหลายปีแล้ว เอาใหม่คือใหม่ มาจากคนละแม่มื้อนี่
มาเนี่ยดิ
มาทำเนี่ยเตี้ย
คนหกคนนี่ละ
อ๋อพุ่นละห้องน้ำไปทั้งพุ่นละคันหิวข้าวหิวน้ำก็เบิ่งทางลงครัวเด้อ อาจสิมีอยู่ ที่ดอก ครับพี่น้องทั้ง บ้านพอมาจากไชวันครับ นามสกุลไซนันโทคือกัน มาจากบ้าน ไชวันอำเภอไชวันครับ มากันสี่คนหาคนเขาจะมาทำบุญเนาะครับเนาะเพิ่นโชคเพิ่นลาภงวดก่อน ที่แล้วเพิ่นก็มากันหลายหน้าหลายตา มากินมาท่านมาถวายเงินถวาย ทอง หลายผู้หลายคนมาซอยสร้างซอยแปลงเพิ่นก็ยอมรับนี่ดอกบุญญาบารมีเพิ่นสูงเพิ่นหลายพระอาจารย์ ของร้อยว่าเด้อวันที่4 28ซั่นเพิ่นว่า อาจสิมีโชคมีลาภก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นนัดว่าวันที่28เพราะฉะนั้นพี่น้อง ทั้ง FC ทุกคน ไปพิจารณาเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมกดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ ให้ผมนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเข้ามาเบิ่งมาชม คลิปต่อๆไปอาจสิได้เห็นได้เข้าไปเบิ่งก็ได้อาจสิมีโชคมีลาภก็ได้ หรือจังใดก็พิจารณาเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องก็ได้ทุกผู้ทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้คลิป หน้ามาพ้อกันใหม่ เข้ามาเบิ่งเข้ามากดติดตามให้แน่ ครับเด้อ FC ทุกท่านที่เคารพรัก ทั้งช่องพงษ์พารวยก็ขอกราบสวัสดี ไว้เพียงเท่านี้ก็คลิปนี้ก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะกราบสวัสดีครับ